วันที่สามของศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลลุงที่นอกจากจะออกตัวแก้ข้อครหาสองปอประยุทธ์ป้อมตอบไม่ตรงกับที่ฝ่ายค้านตั้งคำถามว่าเป็นการตอบในหลักการกว้างๆไม่ลงรายละเอียดโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูรายละเอียดอีกทีและถึงต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ก่อนได้ทีเกทับรับแหลกฝ่ายค้านผ่านภาษากายเลยว่าเบื่อหน่ายกับข้อมูลเก่าที่ฝ่ายค้านนำมาซักฟอกโดยบอกว่าไม่มีอะไรใหม่จากที่เคยทราบมาก่อนถามแล้วถามอีกพูดแล้วพูดอีกยังพูดซ้ำซากก่อนจะขอว่าควรพูดจาให้สุภาพในฐานะเป็นสภาผู้ทรงเกียรติและเป็นคนไทยด้วยกันควรจะให้เกียรติกันเรียกว่าแม้เช้านี้ลุงจะพูดเหมือนกลบเกลื่อนว่าสองวันแรกฝ่ายค้านน่าเบื่อพูดซ้ำเรื่องเก่าแต่ด้านหนึ่งต้องยอมรับว่าหลายประเด็นที่ฝ่ายค้านนำมามัดรวมเชื่อมโยงไปที่สามปอทั้งเรื่องการแก้ปัญหาโควิดเศรษฐกิจปากท้องมาจนถึงขบวนการรับสวยบ่อนแรงงานต่างด้าวเถื่อนและปัญหาครหางบประมาณกองทัพปมเหมืองแร่อัครารวมถึงปมอยู่บ้านพักหลวงของลุงนั้นก็ถือว่าเข้าเป้าไม่น้อยจากอาการของสปป้อมประยุทธ์ที่พี่ใหญ่ลุกขึ้นชี้แจงในสภาครั้งแรกว่าจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบส่วนเนื้อหาอื่นอย่างวัคซีนแม้เฉียวหมอหนูบ้างในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขแต่เป้าตำบลกระสุนตกก็ยังเป็นจรวดวิถีโค้งไปที่ลุงสามปอโดยเฉพาะลุงทำเนียบที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจที่ไม่แตะตัวจี๊ดจากพรรคก้าวไกลในรอบเมื่อวานคนของพรรคเพื่อไทยก็แก้ตัวแก้ครหาข้อสอบรั่วยั้งมือไว้ไมตรีผ่านหมัดชุดของหมอชลน่านที่ตีขนดเข้าที่กลางศูนย์อำนาจว่าด้วยผลประโยชน์ของสามปอตั้งแต่ยึดอำนาจเข้ามาเจ็ดปี โดยหมอชลน่านเปิดเผยข้อมูลผ่านชาร์ตที่พูดถึงสองปอไหนไม่รู้ที่อยู่ส่วนบนสุดว่าการระบาดของโควิดภาคสองเพราะมีขบวนการค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติรับสวยในพื้นที่มีสิบสองกลุ่มมีดาบจอจานเป็นหัวหน้าทีมเก็บสวยกระจายส่งแรงงานต่างด้าวเถื่อนไปสี่จังหวัดกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการและสมุทรสงครามและยังมีสวยคนจีนขนคนจีนเข้ามาในไทยมีเจ๊ออ่างเป็นหัวหน้าทีมทั้งขบวนการแรงงานต่างด้าวเถื่อนและสวยคนจีนก็มีการเก็บสวยส่งถึงระดับบนทำให้คดีแรงงานต่างด้าวเถื่อนที่ถูกจับเงียบหายสะท้อนให้เห็นการปล่อยปละละเลยก่อนจะทิ้งทุ่นลอยไปอีกเรื่องที่มีการจั่วหัวไว้ในยติซักฟอกว่าขอกล่าวหาทั้งสามลุงว่าไม่ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทำผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงจากการทำรัฐประหารทำลายระบอบประชาธิปไตยทำลายกลไกตรวจสอบสภาให้ล้มเหลวก่อนเรียกร้องให้คืนอำนาจประชาชนยึดอำนาจคือการทำลายล้างประชาธิปไตย นอกจากนี้การจะตรวจสอบการทำหน้าที่ฝ่ายบริหารโดยการตั้งกระทู้ถามในสภานายกรัฐมนตรีไม่เคยมาตอบสักครั้งเท่ากับว่าไม่ให้ความสำคัญกับสภาจิตสำนึกไม่มีระบบรัฐสภาล้มเหลวแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ประเทศสิ้นหวังกับการสร้างภาพไร้ความจริงใจหมดเวลาแล้วขอคืนอำนาจให้ประชาชน เรียกว่าการปราศัยของหมอชลน่านไม่นับรวมการอภิปรายของสสพรรคก้าวไกลก่อนหน้าทำให้นอกจากลุงป้อมจะลุกขึ้นแล้วยังทำให้น้องเล็กถึงกับออกอาการองค์ลุงฉุนลงแต่พยายามเก็บอาการลุกขึ้นมาชี้แจงว่าสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบเอาผิดทั้งสวยบ่อนและรายงานไปแล้วก่อนตอบโต้ข้อกล่าวหายืนยันอย่างดุดันเสียงดังฟังชัดกลางสภาเลยว่าสามปอไม่มีรับเงินท้าให้ไปหาพยานหลักฐานมาก่อนขู่ไกลๆว่าให้เตรียมถูกดำเนินคดีไปสู้กันในข้อเท็จจริงที่กล่าวหาและว่าในสภาพูดได้ไม่เป็นไรแต่ตนต้องรักษาเกียรติของตนและว่าเคยบอกไปแล้วว่ารังเกียจคนทำผิดกฎหมายรังเกียจเงินชั่วๆที่ได้จากการกระทำผิดเกลียดลูกน้องที่ทำไม่ดีเกียรติยศและศักดิ์ศรีอยู่กับตนมาตั้งแต่เกิดจนตายในสายเลือดอย่ามาบอกว่าตนไม่เคารพในศักดิ์ศรีและเกียรติของตัวเองไม่เช่นนั้นผมไม่มานั่งฟังอยู่แบบนี้ที่พูดไม่ได้โมโห ทั้งหมดทั้งมวลคงต้องติดตามต่อว่าถัดจากนี้ที่แม้ประเด็นเริ่มลงมาที่สองปอป้อมป๊อกและหกรัฐมนตรีที่เหลือฝ่ายค้านจะเดินเกมแบบเดิมที่ยังโฟกัสไปที่ศูนย์อำนาจที่ต้องรับหน้าเสือทุกปัญหาทุกครหาที่เกิดปัญหาจากการบริหารจัดการจนหลุดรั่วบกพร่องเหมือนสองวันที่ผ่านมาหรือไม่และจะส่งผลอย่างไรกับปรากฏการณ์คู่ขนานนอกสภาที่ยังมีการเปิดห้องให้คลับเฮาส์ของพรรคเพื่อไทยและกลุ่มธนาธรปิยบุตรที่ถูกมองว่าจะสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวบนถนนของม็อบเด็กราษฎรที่กำลังรวมพลที่กรุงเทพในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้วันเดียวกับที่สภาจะลงมติศึกซักฟอกที่แม้จะมีการประเมินว่ายังไงก็ทำอะไรรัฐบาลไม่ได้เป็นแค่การวัดผลนำไปสู่การปรับครม.เท่านั้นแต่หากกระบวนการคู่ขนานมีการขยายแผลแห้งจากเนื้อในศึกซักฟอกครั้งนี้จนก่อแรงกระเพื่อมจากสังคมก็น่าจะได้ติดตามไม่น้อยกับเอฟเฟกต์ถัดไป